สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ วันนี้นะคะโอก็จะมีรถนะคะมารีวิวชุดแต่งให้ชมอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นของตัว Everest นั่นเองค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปนั่นเองค่ะคันที่อยู่ด้านหลังโอนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งได้อย่างแบบเท่มากๆเลยนะคะสำหรับหน้านี้นะคะ คือหน้าวิกเตอร์นั่นเองค่ะ กระจังหน้าที่ลูกค้าเห็นเนี่ยคือกระจังหน้าตรงรุ่นของตัววิกเตอร์เลยนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบกระจังหน้าแบบนี้ค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าฟอนต์ F O R D ได้นะคะ เป็นกระจังหน้าฟอร์ดเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัววิกเตอร์ที่เขาทำมาเลยเนาะ เป็นกระจังหน้าของเขานะคะ รูระบายความร้อนก็มีนะคะ นี่เลยนะคะ ลมเข้าเนี่ยระบายความร้อนได้ดีมากเลยเนาะ ไฟจิ๋วก็มีให้นะคะ ด้านบนเลย แล้วก็กล้องค่ะ ซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ กล้องหน้ารถหรือว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนั่นเองค่ะ สวยๆแบบนี้ อันนี้คือไฟหรี่นะคะ ลูกค้าเวลาลูกค้าเปิดประตูนะคะ ไฟก็จะติดอัตโนมัติเลยพร้อมกับไฟตัวนี้เลยนะคะชุดวิกเตอร์นะคะ เป็นการครอบเข้าไปค่ะชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ จะทำสีนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทานั่นเองค่ะ ขอบขอบที่เป็นสีเทาเนี่ยก็สามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าอยากได้ดุดุทั้งคันก็ดำเงาก็ได้ค่ะ ลูกค้าตัดได้เนาะซุ้มล้อก็ได้ด้วยนะคะ นี่เลยซุ้มล้อของวิกเตอร์นั่นเองค่ะ นี่คือไฟท้ายเดิมของรุ่นตัวไทเทเนียมพลัสสี่คูณสี่ของเรา Everest นะคะ แต่ว่าเราเพิ่มนะคะให้ลูกค้าก็คือตัวครอบนั่นเองค่ะ คาดไฟท้ายเนาะตัวนี้นะคะการทำงานของเขานะคะ ก็จะเป็นลำแสงค่ะเวลาเบรกนะคะ ก็จะเป็นแสงสีแดง ถ้าเวลาถอยก็จะเป็นลำแสงสีขาวนั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบหน้าวิกเตอร์นะคะท่อคู่แบบนี้ก็สามารถแคปรูปทักหาส้มโอได้เลยเนาะเดี๋ยวส้มโอจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ